ตัดครับ
จะแชร์จากตรงนี้
ตัดไหมพี่
จะแชร์ตัดตรงนี้ไป
ตัดเลยนะ หาที่ตัดไม่เจอ
โอ้โหทำไมมันเสียงดังดีจังวะ หนาวอยู่นะอเจ้า แต่เย็นจังเลย
ล่าสุดเมื่อวานครับ
มีแค่สามลูกนะลูกพี่
พี่
มีแค่
ลูกค้า
มีแค่สามลูกนะคะ
เดี๋ยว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  มันไม่คนไม่เข้า เข้ายัง
แต่มัน
คนเข้ายัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็น ยังพี่
ขึ้นมา
ยัง มาแล้วมาแล้วมา
ลูกค้ามีแค่สามลูกนะคะ
รีบเอฟเลยนะฮะมีสามลูกนะครับ
ใช่
เริ่มเริ่มเช้าปิดกี่โมง
พี่ต้องโทรสั่งหน่อย
ครับผม
มา
เปิดอยู่ปะสวัสดีค่ะลูกค้ามีสามลูกนะ หลงมาเมื่อเช้านะคะรายการเมื่อเช้า ไป F ได้ F นะคะลูกค้ารหัสศูนย์แปดสี่นะเสียงเข้าปะ เข้าเลยศูนย์แปดสี่นะคะลูกค้า หนานุ่มนะหนานุ่มนะจ๊ะ นี่ไงได้ยินเสียงใช่ปะ มาไหม หนานุ่มนะลูกค้าใคร F ได้ก็เอาก่อนเลยนะคะ ผ่าหน้าล้วน
ไปใจเย็นไปเลย หาหน้าล้วน
ผ่าหน้าล้วนนะลูกค้า
แอบเลยนะฮะมีแค่สามลูกครับผม
ใครชอบก็เอานะ มีลูกค้า
รู้อยู่ไปเนี่ย
มีลูกค้าเตรียมเหมางานนี้นะบังเอิญเมื่อเช้ามันหลงมาสามลูกนะพี่นะ
เขามาไว้แล้วแต่มาสามลูก
มันมาสามลูกนะแม่ห้ามว่าน้อง น่ารักอันนี้งานญี่ปุ่นนะคะสไตล์มินิมอลสไตล์แบบว่าไม่ไหว
โอ้โหสวยดูดิ อันโน้นนี่อันโน้นนี่
เนี่ยลอนเปียใหญ่ๆลูกค้าน่ารักมากน้องเป็นผ่าหน้าล้วนนะ น้องเป็นผ่าหน้าล้วนสวย
ไอ้พี่
สวยทุกตัว สวยทุกตัวแฟน
เอ้าไม่ใครเข้ามา
สวยทุกตัว
เอาไปดิเข้ามาดิ
ล้มล้มล้ม
เขามาแควนคนหนึ่งเหรอเหอะ หนังอะไรยิงอะไร พระเจ้า สวย
โอ้เปิดเครื่องนี้ให้พี่หน่อย น้องน่ารักมากนะคะพี่ Uniqlo เยอะนะลูกค้า ป้ายซามูไรเนาะ ไม่ต้องใส่เป็นว่ารู้กันน้องน่ารักมาก ระวังล้ม มีทั้งกระดุมแล้วก็เป็นแบบผ่าแบบคลุมๆนะคะลูกค้า งานนี้ถ้าตีฟูนะฉ่ำ ลูกค้าใครเอาลูกรีวิวหนูส่งฟรีนะ
โอ้โหช่ำๆเลยดูดิ
อย่าช้าช้าไม่ได้นะลูกนะ จะบอกว่าล็อตเก่าอ่ะหมดแล้วลูกค้าจองหมดแล้วเมื่อเช้ามาแบบของใหม่นะ
มันแคบด้วยนะ แคบไม่ได้มันลง ดูดิโอ้โห
ซื้อฝากจองได้นะคะลูกค้าเรามีที่เก็บสต็อกให้ลูกค้าพร้อมรับเมื่อไหร่ก็ก็เอาเนาะ แต่ขออนุญาตนิดนึงเมื่อวานนี้มีลูกค้าแบบ F ในไลน์อ่ะแล้วก็ถ้าลูกค้า F ในไลน์แล้วหนูขออนุญาตที่แบบพร้อมโอนเลยนะพี่นะหรือไม่ก็อย่าหายจากอย่าหายจากการติดต่อของน้องไปเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบางคนแบบ รับจริงหรือไม่รับจริงเนาะ
ใช่
อืม
เออนี่สวยมาก
ขออนุญาตลูกค้าพร้อมโอนดีกว่าเพื่อเพื่อความชัดเจนนะคะ
โอ้เธอวันเทียบ
ไปเอาบอกพี่จ๋า ไปเอาบอกเพราะว่ามีสามลูกจริงๆน้องน่ารักมาก
เมาได้เมาเลย
หวานเจี๊ยบเออเหมาไปเถอะขายได้แน่นอนเนี่ย
เมา
น้องแบบมินิมอลสุด
สวยมาก ดูดิ
ๆน้องน่ารักมากนะคะน้องน่ารักมาก
น่าน่าน่ารักน่ารักดูดิ
คือแขวนได้ทุกตัว
มันเทียบ
โชว์ได้สวยสวย
เนี่ยพี่เอาพี่ออกไม่ได้เลยเนี่ยออกปั๊บลมเลยเนี่ย
นะน้องน่ารัก
โหดูงานปักน่ารักมาก
เป็นผ่าหน้าล้วนนะคะลูกค้า ผ่าหน้าล้วนอันนี้ปักหลัง
ผ่าหน้าล้วนนี่หนาด้วย สวยมาก
หนานุ่มนะ เอาแขวนหมดทุกตัวเลยสรุป
ไปทุกตัว
ได้ทุกตัวลูกค้านี่คุมยาวน่ารักมาก
แต่ไม่ถึงร้อยตัว เนี่ยถึง
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงหรอกเพราะมันหนา
น้องเป็นแบบหนานะคะลูกค้าหนานุ่มนะ
เนี่ยดำนาน่ารักมาก
แต่รอนน้องฟีบเพราะว่าน้องโดนอัดมาลูกค้าจะต้องไปแบบตีฟูเนาะ ลูกค้าบางคนถามตีฟูอะไรเพราะเครื่องปั่นน้องก็ฟูแล้วเด้อ
ดูดิ
ใส่ยังไง
สวย งานนุ่มงานนุ่ม
นี่ ขาน่ารักมาก
นี่
เออ มีกระตุ้งกระติ้งใส่ยังไง
ดูดิสวยมาก
นี่เขามีให้ติดอย่างนี้ด้วยไปใต้ฟองโชว์ เกี่ยวยังไง
ใส่ปั๊บด้วยทันทีเลยอะ
ใส่ยังไงอะน่ารักมากลูกค้า มีใครเอาไหมเนี่ยน้องน่ารักสุดๆเป็นผ่าหน้าล้วนนะใส่ถุงได้แล้วเนี่ย เอ้ยตัวใหญ่เข้ามาใส่หุ่น
เนี่ย
ช่วยกันดิ พี่เขายืนอยู่เราไม่กล้าเข้ามาว่ะ
เร็วนะ
ลูกค้าน้องน่ารักมาก
สวย
น้องน่ารักมาก
เดี๋ยวเรามาซื้อไว้แป๊บนึง
น้องน่ารักมาก ยังไม่เอาเสียใจแย่เลยนะน้องวันนี้มีสามลูก วันนี้มันแหลมเข้ามาสามลูกนะลูกค้า
ออกไม่ได้
จริงๆคนจองเยอะมากแต่ว่า
มันลมละโอเค
มันเพิ่งจะมาพี่
นี่เพิ่งจะมาสามลุกนะเอ้า
มันเพิ่งจะแหลมมาสามลูกเมื่อเช้านี้
มาไม่เยอะนะฮะ
เอาบอกนะ โอ้โห ลูกค้าราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะเป็นผ่าหน้าล้วนนะ
เนี่ย
ผ่าหน้าล้วนหมดเลย
แบรนด์นะมีอยู่แล้วที่ยูเนี่ย
แบรนด์มีลูกค้าไม่ไม่ต้องไอ้นี่หรอกมันมีอยู่แล้วเขาเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอ่ะ
อืม ไม่ต้องซีเรียสดูเนื้อผ้าก่อนแล้วกัน
อ่าดูงานก่อน นี้เปิดรอบสองเพราะล็อตแรกไปหมดแล้วนะ น้องมาสามลูกเอง
เกือบปีแล้วมาละ
น้องมาสามลูกสีสีน่ารักมากอย่าไม่เอา จำนวนจำไม่ได้อ่ะพี่ลองดูที่ที่หน้าโพสอีกทีนึงเนาะน่าจะมีรายการแจ้งอยู่ สวยมากหวานเจี๊ยบ
อ่ารีวิวอะไรเนี่ย ราคา
สี่พันห้ารีวิวส่งฟรีถูกต้องค่ะพี่รีวิวส่งฟรีทั่วประเทศรอที่บ้านเลย
ถึงหน้าบ้านเลย
ส่งฟรีเอาไปเลยค่ะน้องมีสามลูกนะใครเอาอีกบอกใครจะ เหมาก็แจ้งนะคะ งานผ่าหน้าล้วนนะคะเป็นหนานุ่มผ่าหน้าล้วน
เขาให้บอกเขาให้บอก จียูอีกแล้วเนี่ยโอ้โหแบนเยอะ จียูเยอะ
น้องน่ารักมากๆ
ลูกค้ายังเพิ่งโทรมานะคะ
อุ้ย กระตุกนิดนะคะมีสายเข้า
พาหน้าล้วนนะจ๊ะ
วันนี้มีรายการสองร้อยลูกนะคะดูรายการที่หน้าเพจได้เลยนะงานลงใหม่นะคะลูกค้า
ดูดิ สดๆเลยเนี่ย มันยังเด้งเลยกระดิ่งกระเดียวกระเดียวเลย
อ่ะกระดุมตีหลง น้องน่ารักมากดูสิ
หนานุ่มหนานุ่ม
หนานุ่มนุ่มมากลูกค้า
เนี่ยดูดูแบรนด์แบรนด์โพ อโนเนี่ย
มีขอ ลูกค้าแบรนด์เยอะ ไม่ใส่หุ่นเลยหรือ
สวย
น้องน่ารักมาก
ไม่มีใครเอาดิงงอ่ะ
แขนถ่วงถ่วงลงมาอย่างเงี้ยดูดิน่ารักลูกค้า
ดูดิ
น่ารักมากซียูเหรอ
น่ารักมากที่อยู่น่ารัก
ใช่ลูกค้า
จริง ใส่หุ่นละ
ใส่หุ่นละ ไม่มีใส่หุ่นลูกค้าดูลอนใหญ่ๆลอนอ้วนๆลอนใหญ่ๆแบบ สมบูรณ์อะ
อนุเนี่ย
สภาพสมบูรณ์
มีแบรนด์อะไรน่ารักมากมีปลายออก
ต้องให้ลูกค้าดูเราก็ดูไม่ค่อยเป็น
อ่านไม่ออกอ่านไว้ก่อนนะบอกให้
ลูกค้ากระดุมมาหนูไม่ได้ติดทุกตัวเนาะเอาแต่ติดตัวหนึ่งให้พี่ดูว่าไม่ให้มันอยู่ทรงไปก่อน
ก็ดุมอยู่ไหน อ๋อกระดุมมันนี่เหรอใช่ไหมพี่กระดุมมันปะ
ไม่ใช่อันนี้ มันน่าจะเป็นคลุมเฉยๆอ่ะสีดำเห็นยากนิดนึงนะพี่นะ
น่ารักมาก
แต่น้องเป็นหมุดเป็นติ่งเม็ดขึ้นมาอย่างนี้
คุณ เนี่ย
เป็นติ่งติ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็น
แบรนด์เยอะมากดูดิ
น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมาก สีดำน้องเป็นเม็ดตุ่มๆไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า เป็นตุ่มๆขึ้นมาหมดเลยเนี่ย กล้องไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เป็นตุ่มเม็ดน่ารักมาก
มีข่าวพอจะได้พอมาแล้วรีบแอปเลยนะฮะ
ลูกค้า ใครเล่นงานมินิมอลไหมพรมตัวนี้เชียร์ค่ะ เฮ้ยกล้องออกชัดปะ
สวัสดี
เนาะ ตัวนี้สวยมากเลยนะ แสงอะไรอ่ะ สวยมาก ลูกค้าสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะจริง
จริงอ่ะไม่มีใครเอาอ่ะจริงอ่ะ
มัน เออ ไม่อยากจะเชื่อ
งง
ไม่อยากจะเชื่อลูกค้า เออตามมาที่หลังเหมือนเมื่อวานเนี่ย หนังสูงหนานุ่มนะลูกค้าหนานุ่มนะ
งงจุงเบย
แนวงานเทพมาเปิดให้ดูงอนละ
วินเทจนะวินเทจ
งานเทพมาเปิดให้ลูกค้าดูแล้วนะ มันเพิ่งมานะหนูก็รีบขายก่อนเลยนะลูกค้าจะได้เอาไปแบบ ต่อทุนได้เนาะ
ได้
สวยมากสวยมากจริง
โอ้จียูเยอะนะเนี่ย
ยูออกยูชอบทำลอนอ้วนๆอย่างนี้ลูกค้าตอนมันแบบว่าสมบูรณ์อ้วนเป็นผ่าหน้าล้วนหมดเลยจะมีกระดุมจะมีซิปหรือเป็นผ่าแบบทิ้งๆเฉยๆก็มีนะ
เป็นเทศแว่นเนี่ย
สวยมากสวยมากจริงๆ อันนี้ โอ พี อันนี้แบรนด์ โอ พี สวยมาก สวยมาก เป็นลอนอ้วนๆผ่าหน้าล้วนตัวนี้ซิปค่ะ
หายากนะของวันเนี้ย
ผ่าหน้าล้วน
ประเด็นแต่กระดุมไม่มีด้วย
ใช่ที่เนี่ยมันช้าเพราะว่าตัวไอเนี่ยมัน คือถ้าไม่ใช่กระดุมอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วมันคือถ้าถ้าหนูไม่ใส่ กระดุมให้พี่พี่ก็จะไม่เห็นทรงมันเสียเวลาตรงนี้แหละ
ใช่เสียเวลาตรงนี้แหละ
เสียเวลาจะใส่กระดุมให้ดูเพื่อให้ดูทรงเท่านั้นแหละ แต่ไม่ใส่ดูทุกตัวแล้วนะ
พอไม่ใส่ก็ดูไม่ได้
ใช่ลูกค้าไม่เห็นทรงน่ารัก
นี่พอใส่ปั๊บดูดิอันนู้นนี่
เออเฮ้ยน่ารักว่ะขอหน่อยดิ เขาใส่หุ่นไม่ใส่หุ่นใหญ่พี่ใส่หุ่นคนอ้วนเพื่อ
นู่นนู่นนู่น
แต่น้องน่ารักมาก
หัวหน้า พี่ควายก็ใส่
สวยอ่ะ
เอาพี่ควายเอาไปไปเนี่ยอันนั้นอันนั้นเอามาพี่
มา
โห หัวหน้า คุณจะโผล่มาอ่ะ
สวยนะ น้องน่ารักมาก โอ้โห สีดำสวยเมื่อกี้สีดำที่มันเป็นเม็ดเม็ดปุ้มๆน่ารักมากลูกค้าเฮ้ย
อะไรนะพี่
ไม่มีใครเอาได้ไงเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ลูกค้า
งง
หายากนะรุ่นนี้นะ
แล้วก็เอาหัวไอ้อะไรนะไม้พรมอ่ะหมวกไม้พรมอ่ะ มาใส่น่ารักเลย
ตัวนี้หายากนะร้อนอ้วนๆเลยนะคะ
ไว้ดูดิ นี่อันนี้อันนี้ที่โชว์ยัง
เนี่ย
อันนี้จางใช่ป่ะ
แขนเทาก็น่ารัก
ดูดิ
ดูดิสวยมากลูกค้า
สวยจริง
อันนี้เป็นแบบฝอยๆนะทำเป็นแบบฝอยๆแขนแขนพองๆแขนตุมๆอย่างเงี้ย
ไฟเลยไฟเลย
ทางนั้นเลย ทางนั้นเลย
อยู่อำเภอเลยครับลูกค้า
นี่ ตัวนี้แขนก็นี่น่ารักมาก
นู่นหมวกไม้พรมนู่นน่ะ ใครน่ารักกว่า
นี่
มันไม่สวย
อันนี้เป็นแขนขน
นี่ไม่ใช่ห้า
น่ารักมาก อะไรกัน
มันไม่รู้จักหมวกไม้พรม เอออันนั้นน่ะสวย
น่ารักอันนี้น่ารักอุ้ยน่ารักไปหมดเลยว่ะ
ดู นี่
ลูกค้าสวยมากน้องสวยมากจริง นี่ตัวนี้เป็นทรงขอบค่ะ ทรงขอบสีขาวแขนตุ่มแขนใหญ่แขนแบบ
ดูดิ
มาเล่งเท่ง ตัวไปเล่งงงไปหมดแล้วลูกค้าสวยหมดเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้คุมดูละ
อันนี้มันอันนี้ขึ้นมาเป็นดอกขึ้นมาจ้ะแม่ สี่พันห้าร้อย บาทลูกรีวิวส่งฟรีนะคะตัวนี้เป็นผ่าหน้าทั้งหมดเป็นผ้าหนาผ่าหน้าทั้งหมดนะคะลูกค้า น้องน่ารักมากๆกระสอบญี่ปุ่นนะ
แดงแดงแบบแดง
งานญี่ปุ่นนะคะ
เจ็บจี๊ดเลย
รหัสศูนย์แปดสี่ตัวนี้เป็นป้ายซามูไรนะคะลูกค้า โอ้แดงตรงแดงซะ
เป็นตาลายอ่ะ เป็นมองสีอื่นไม่ได้บอดสีแล้ว นี่น่ารักมาก
เอาใส่กระดุมตรงไหนเนี่ยมันเสียเวลาลงกระดุมเนี่ยลูกค้าหาไม่เจอ
งานนี้โชว์แล้วเนี่ย จำได้
แบรนด์อ่ะน้องไม่รู้จักแต่ว่าข้างในจะเป็นแท็กญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะงานญี่ปุ่นอ่ะเห็นไหม จะมีภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้
นี่น่ารักมาก จี ยู ด้วย
ฟิวออกดีมากเลยตัวนี้เป็นทรงขอบค่ะ น้องน่ารักมากตัวนี้ อ่ะ แล้วก็คอเว้าโอ้ยน่ารัก
โอ้ Uniqlo โอ้โหใบนอกช้ำๆเลย
แขนป่อง แขนป่องเลยเนี่ยนะคะดูจะน่ารักมาก
Uniqlo เขาว่าแพง
อันชอบ
เนี่ย Uniqlo โคโค
ตัวนี้ก็น่ารัก ใส่เลยจ้ะโอ้ยน่ารักว่ะ
ใส่โชว์เลย
หวานเจี๊ยบลูกค้าหวานเจี๊ยบ
จัดป้า
หนาว ไม่มี ไม่ได้นะ หวานขนาดนี้นะ
อันนี้ไม่มีกระดุม
แต่ลูกค้าต้องไปแบบว่าให้มันฟูกว่านี้เนาะ รอนนางรีบอยู่ตอนนี้ ไม่รู้รีบไปไหน นี่น่ารัก
เออสวย
ดูความแขน
นี่ยูจียูอีกแล้ว
นี่ขนาดดึงออกมาแบบทำไมจียูเองจับจียูได้เยอะจังวะ
แบรนด์ช่ำๆเลยจียู อืม
ดิรอนอย่างอ้วนอ่ะแม่
อืมเปลี่ยนป่ะพี่
เปลี่ยนเปลี่ยนนี่เปลี่ยนให้ลูกค้าดูสลับสลับไปมั่งเพราะว่าเขาสวยหมดเลยแหละเอาจริงอ่ะ น้องน่ารักมาก แขวนเยอะไม่สวยอ่ะลูกค้าดูหนูเอาให้
มันจะแน่นไง
เด็กๆแขวน แล้วแต่เรา ชอบตัวไหนก็แขวนไว้งั้นแหละ สวยหมดเพราะสดชื่น
เพราะคนมันชอบ
น้องส้มน้องส้มมาแล้วน้องส้มใครทีมส้มก็มาจ้า นี่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล ของพี่ของเขานะเห็นไหมนี่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วนะ มารีบอยู่นะพี่นะเพราะว่าถ้าเราไปซักไปรีดเนี่ยตัวมันจะใหญ่ขึ้นอีกเนาะมันมันมันใหญ่ได้อีกพวกนี้ เพียงแต่ว่าเขารีบอยู่ถ้าไปรีดไปรีดให้มันเรียบหรือไปซักอีกอะเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะอันนี้คือไซส์ เอ็กซ์ แอล เห็นไหม เหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะนี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล โถ Uniqlo
Uniqlo โอ้แบรนด์ช่ำๆเลย
อันนี้ไซส์ลำนูนน่ารักมาก
แบรนด์เยอะมาก
ต้องไปรีดอีกทีค่ะเพราะว่าเขาเขายับ
โอ้โหอีกแล้ว Uniqlo อีกแล้ว โอ้แบรนด์ช่ำๆอ่ะ
โอ้
ให้
Uniqlo จี ยู ออกดีเนี่ยตัวนี้คล้ายๆทรงที่น้องใส่แต่คนละเฉดสีกัน
เดี๋ยวกระดุม
คล้ายๆกันเป็นเป็นหลังเว้าเหมือนกัน
เห็นกระดุมมาเบื่อติด
น่ารักโอ้กระดุมมันเยอะไปหน่อยอ่ะ บางคนอยากหากระดุมเยอะๆลูกค้าไม่รู้แล้วน้องน้องไม่รู้หรออันไหนกระดุมเยอะหรือว่าเป็นผ่าเฉยๆเนาะ แต่เป็นผ่าหน้าล้วนนะ
แต่เนี่ยพาล้วน
บางตัวก็มีกระดุมบางตัวก็เป็นคลุมเฉยๆขาอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ติดกระดุมก็ไม่เห็นอ่ะดูดิ
เสียเวลา
ดู Uniqlo
เสียเวลาติดกระดุม Uniqlo เหรอ
เนี่ย Uniqlo อีโคอีโค
ออกดีเนาะ แล้วก็เป็นแบรนด์ local ของเขาอะลูกค้า ซึ่งเราไม่รู้จัก
อ๋อลูกตู้เอาเหรอนี่ cotton ญี่ปุ่น
นะ
คือลูกตู้เอา cotton ญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้ฝุ่นอะไร เสื้อเหรอ
ใช่กางเกงกางเกง cotton ญี่ปุ่นอ่ะเอไอ ผู้ชายอ่ะไว้ปอยอ่ะ
อ๋อ นี่อันนี้น่ารักมากเป็นลายตาราง เก๋ๆตัวนี้ไม่ค่อยเห็นเป็นแขนสั้นแต่ทรงยาวนะคะ
เก๋ ดูดิ
คลุม
ไม่เคยเอาจริงอ่ะ
เอองง
งง
งงอยู่หนา
ตารางกี่ตัวคะ
อ๋อเจ้าน่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะลูกค้าน่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
อืม ไม่เอานี่งงอ่ะ
เออน้องสวยจริงนะลูกค้าดูดิ ดูแขนดิ
ดูดิ
เห็นไหมคะ น้องสวยมากนะ
สวยมาก
ตายแล้วลูกค้า
นี่ จียูป่ะ
ไม่น่าเชื่อ เปิดจนตัวสุดท้ายไม่มีใครเอาตายแล้ว
คนดูเยอะอยู่อ่ะยี่สิบหกคนอ่ะ
พอละไม่โชว์แล้วงอน
อ่ะ
ไม่โชว์แล้วงอน
ใจเย็นใจเย็นนะแควนยังไม่เสร็จเลย
งอนละรหัสศูนย์แปดสี่ตัวนี้เป็นป้ายซามูไรนะลูกค้า น้องมีสามลูกสำหรับวันนี้
สามลูก
แนะนำเหมาเพราะว่างานที่เป็น Cadigan หนานุ่มแบบอย่างเงี้ยลอนอย่างเงี้ยไม่ได้มีเยอะนะคะ
โหดูดิ
ไม่ได้มีเยอะงอนจริง
สวยมาก
สวยมาก เฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทิ้งงานตัวนี้ของพี่อ่ะไม่แขวนอ่ะ ตัวนี้เราชอบนะ ดูดิทิ้งของเราทำเพื่อ ลูกค้ามาดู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  ไปน้องพาไปดูที่ลาว ไม่ซื้อไม่ว่าเลยแต่ว่าโชว์ก่อน งานเขาสวยนะคะเป็นผ่าหน้าแบบอย่างเดียวเลยนะ ตัวเล็กตัวเล็กแขวนอันนี้
อ่าไปดูเราเลยเราเลย
ไปพาไปดู ส่งฟรีนะคะสำหรับลูกรีวิว สวยทุกตัว ร้อนอ้วนๆแบบนี้แหละ แต่ว่าน้องยับ น้องยับเฉยๆนะคะ
โอ้โหดูโอ้โน่นนี่
ร้อนอ้วนๆผ่าหน้านะมีทั้งกระดุมกับไม่กระดุมแล้วแต่
ว้าว โอ้นั่นนี่
จีวีโก้ออกดีดีลูกค้า เนี่ยร้อนสวยมากลูกค้า อืม จียูนิโคดีดีเนาะโสเนาะ
อ่าดูลอนใหญ่ๆเลย
แบบอืมความแขนแขนปงแขนป่องเนี่ยลูกค้า อ่า ใครรับบอกนะโอเคใครลูกค้าไม่อยากเออเขาเรียกอะไรนะ หน้าไลฟ์ก็หลังไมค์ได้เนาะลูกค้าค่ะโอเครหัสศูนย์แปดสี่นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ นาย ศูนย์แปดสี่ซากุระ ชื่อซามูไร